สรุปพี่รุธกับครอบครัวพี่รุธต้องการให้แพนทำแท้งใช่ไหม ฮะ พี่รุธ
ไม่รู้
ตอบแพนมา
โอ้ไม่รู้ไง
อย่าพูดว่าไม่รู้เมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดแบบนี้
สำหรับพี่อุ้มไปเปีย
สำหรับพี่อุ้มเปียแล้วยังไง
มันต้องเป็นแบบนั้น
สรุปต้องการให้ทำแท้ง
แต่แม่พี่ไม่รู้
งั้นหนูถามย้อนกลับดิ ทำไมอะที่พี่รุธพูดกับหนูอะว่าอุ้มโทรมาบอกว่าอุ้มไม่ได้รักดิ๊ก แต่อุ้มพลาดอุ้มเลยต้องรับผิดชอบแล้วอุ้มไม่นึกถึงคนอื่นเขามั่งอะ ลูกตัวเองยังไม่กล้าฆ่าแล้วมาสั่งให้คนอื่นเขาฆ่าลูกอะยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ฮะ ตอบแพนดิ
ไอ้อุ้มกับอิงมันคบกันมานานแล้ว
คบกันมานานแล้วยังไง
คบกันนานแล้วผู้ใหญ่เขารับรู้เขาก็รู้กันเขาเห็นกัน
ก็เพราะเขารับรู้ไงแต่อุ้มมันพูดไงว่าไม่ได้รัก
ก็มันมีปัญหากันมันทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ
มันก็เหมือนหนูกับพี่รุธไม่ใช่หรอ แล้วทำไมไม่ฆ่าลูกของตัวเองทิ้งไปซะจะได้จบปัญหาแล้วเลิกกันไปเหมือนที่สั่งให้ทำกับหนูกับพี่ ฮะ ฮะ
ปัญหามันมีแค่สองคนมันไม่ได้ปัญหาขนาดนี้
ปัญหาของพี่กับหนูมันก็แค่สองคน
ไม่ใช่สองคนแล้วมันทั้งครอบครัวแล้วแพน
ครอบครัวหนูไม่ได้รู้อะไรด้วย สรุปต้องการให้ทำแท้งใช่ไหม พี่ลุกขึ้นมาคุยกับหนูดิ
พี่ไม่อยากจะคุยกับแพนแล้วใช่ไหมพี่ต้องนอนแล้วพี่ต้องทำงานพรุ่งนี้
พี่ลุกขึ้นมาคุยกับหนูก่อนหนูบอกแล้วว่าหนูจะเคลียร์วันนี้ให้จบวันสุดท้าย ฮะ พี่รุธ พี่รุธ
พี่ไม่คุยกับแพนแล้วเข้าใจแล้วไหม
ทำไมอะ
พี่ต้องทำงานแพน พี่ไม่อยากทะเลาะกับแพนทั้งวันเดินเช้าแล้ว
ก็หนูบอกแล้วว่าหนูต้องการคุยตอนนี้ให้จบ พี่ทำทุกอย่างไปทำไม ไม่คิดว่าพี่ไม่เคยจริงจังอยู่แล้วไม่เคยคิดอยากจะมีลูกอยู่แล้ว พี่เอาแต่สนุกไปวันๆ ผู้หญิงกี่คนแล้วอะที่ไม่ทำอย่างเงี้ย ตั้งแต่หนูเดินเข้ามาในชีวิตพี่หนูก็เจอแล้วอะว่าพี่ทำอะไรกับใครไว้บ้างอะ นี่ถ้าหนูไม่โทรไปคุยกับแม่พี่หนูก็ไม่รู้ว่าพี่แต่งงานแล้ว ถ้าหนูไม่พูดว่าหนูท้อง พี่คงปล่อยหนู ทิ้งลูกไว้อย่างเดียวแล้วพี่ก็ไปสนุกกับผู้หญิงคนอื่นต่อโดยที่ไม่สนใจ เพราะพี่ถือว่าพี่พูดแล้วว่าให้ทำแท้งแค่นั้นใช่ไหม ฮะ พี่รุธ ตอบเพนดิ
พอไปพอ
คุยกับแพทให้จบ อย่าเบี่ยงประเด็นได้ไหม ฮะ พี่รุธ
ไม่เบี่ยงประเด็น พอกันเหนื่อยแล้วพอกันตี 3ยังไม่ได้นอนเลย ต้องทำงานอีกแต่มึงไม่เคยคิดเหรอ
แล้วที่พี่รุธยังไม่เคยคิดเลย